สวัสดีครับ น้องๆคงได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าโรงเรียนของเรามีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เพื่อเสริมสร้างทักษะให้กับน้องๆ หนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญไม่แพ้วันพี่ดอมินิกเลยนะครับ ก็คือวันฉลองคุณพ่อบอสโก วันฉลองคุณพ่อบอสโก เป็นวันที่เราจะได้ระลึกถึงท่านเป็นพิเศษ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ก่อตั้งคณะเซเลเซียน ซึ่งในวันนั้นมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะครับ ไม่เพียงแต่พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังมีการละเล่นต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ชอบมากๆเลยนะครับ ในวันฉลองคุณพ่อบอสโก มีกิจกรรมอะไรบ้าง และน้องๆ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้อย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ
วันฉลองนักบุญยอห์นบอสโก หรือที่เราเรียกจนติดปากว่าคุณพ่อบอสโก ตรงกับวันที่ 31 มกราคมของทุกๆปี พิธีตรีวันเตรียมฉลองนักบุญยอห์นบอสโก เป็นพิธีกรรมสั้นๆ หลังการเคารพธงชาติในตอนเช้า มีระยะเวลา 3 วันก่อนถึงวันฉลอง เพื่อให้คณะครูและนักเรียนทุกคนได้เตรียมตัวเตรียมจิตใจเพื่อเข้าสู่การฉลอง ในพิธีตรีวานแต่ละวัน ทุกๆคนจะได้รับฟังเรื่องราวจากชีวประวัติของคุณพ่อบอสโก ในบางช่วงบางตอน และจะได้รับข้อคิดจากคณะผู้ใหญ่ เพื่อให้เราได้เรียนรู้คุณงามความดีของท่าน และคำสอนที่เราจะนำไปใช้ในการเป็นศิษย์ของคุณพ่อบอสโกได้อย่างดีพิธีบูชาขอบพระคุณ โอกาสฉลองนักบุญยอห์นบอสโก พิธีบูชาขอบพระคุณ หรือที่เราเรียกกันว่ามิสซา เป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ของคาทอลิก ในฐานะที่เราอยู่ในโรงเรียนซาเลเซียน ซึ่งเป็นโรงเรียนคาทอลิก เราทุกคนจึงร่วมกันเทิดเกียรติท่าน ผ่านทางพิธีบูชาขอบพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระพรผ่านทางท่าน ผู้เป็นบิดา อาจารย์ และเพื่อนของเยาวชน พิธีการถวายเกียรติแด่นักบุญยอห์นบอสโก เป็นการแห่พระรูปของคุณพ่อบอสโกไปรอบๆโรงเรียน การแห่เป็นการแสดงออกทางภายนอก ในการเทิดเกียรติและยกย่องท่าน ในฐานะผู้ก่อตั้งคณะซาเลเซียน โดยการนำพระรูปของท่านประดิษฐานบนบุษบก และตกแต่งด้วยดอกไม้อย่างสง่างาม มีผู้แทนนักเรียนในการอัญเชิญบุษบกไปรอบๆโรงเรียน โดยจะมีคณะผู้ใหญ่ คณะครู และนักเรียนร่วมในขบวนแห่ ระหว่างการแห่นักเรียนทุกคนจะร่วมกันร้องเพลงเพื่อเทิดเกียรติท่านด้วย เมื่อขบวนแห่รูปคุณพ่อบอสโกกลับมาประดิษฐานอย่างตำแหน่งที่ตั้งแล้ว นักเรียนทุกคนจะนำดอกไม้มาถวายแด่ท่าน เพื่อแสดงถึงความรักและเคารพต่อท่าน อีกทั้งยังเป็นการขอพรจากท่าน ผู้เป็นดังบิดาของเราลูกๆซาเลเซียนทุกคนพิธีกตัญญูอธิการและคณะผู้ใหญ่ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักและแสดงความกตัญญูรู้คุณแด่คุณพ่ออธิการและคณะผู้ใหญ่ ในฐานะที่เป็นนักเรียนภายใต้การดูแลของท่าน และท่านเป็นดังตัวแทนของคุณพ่อบอสโกที่อยู่ท่ามกลางเรา และเป็นธรรมเนียมของโรงเรียนซาเลเซียน ที่เด็กๆทุกคนจะร่วมกันร้องเพลงชัยโยอธิการ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูแด่อธิการและคณะผู้ใหญ่นั่นเอง การละเล่นต่างๆ เป็นการแสดงความสามารถของนักเรียน ผ่านทางกิจกรรมที่จัดขึ้น หลังจากผ่านการร่วมพิธีกรรมที่แสดงถึงการเทิดเกียรติท่านเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรี การแข่งขันกีฬา และเกมต่างๆ ซึ่งเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของคุณพ่อบอสโก ในการก่อตั้งศูนย์เยาวชน เพื่อให้เด็กๆและเยาวชนได้อยู่ร่วมกันด้วยความสุขสนุกสนาน คุณพ่อกาวิลีอาเขียนไว้ว่า ความร่าเริงเป็นบัญญัติประการที่ 11 ของบ้านซาเลเซียน และเป็นเคล็ดลับยิ่งใหญ่ของระบบการอบรมแบบป้องกัน คุณพ่อบอสโกกล่าวย้ำเตือนเด็กอย่างไม่รู้จักเบื่อหน่ายว่า จงร่าเริงเสมอ จงรับใช้พระเจ้าด้วยการเป็นคนร่าเริงเสมอ จงสนุกสนานรื่นเริง ให้เต็มที่ ขอเพียงอย่างเดียว อย่าทำบาป คุณพ่อบอสโกเองมักจะส่งเสริมให้เด็กๆมีความร่าเริงสนุกสนานในเวลาหย่อนใจ ในทางกีฬา ดนตรี ร้องเพลง การแสดง คุณพ่อบอสโกมักจะลงเล่นสนุกสนานพร้อมกับเด็กๆเสมอ
กิจกรรมวันฉลองคุณพ่อบอสโกเป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญ เพราะเป็นประเพณีอันดีงามของนักเรียนโรงเรียนเซนต์ดอมินิก เป็นวันที่เราจะได้เทิดเกียรตินักบุญยอห์นบอสโก ผู้ก่อตั้งคณะเซเลเซียน และยังได้ระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้ทำไว้ และยึดถือคำสอนของท่านไปปฏิบัติตนเป็นเยาวชนที่ดี อีกทั้งยังเป็นวันที่เราจะได้แสดงความกตัญญูแก่พ่ออธิการและคณะผู้ใหญ่ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ